มีศักดิ์ศรีตรงหนึ่งอย่าไปกินสินบาทคาดสินบนสองอย่าไปกลัวผู้บังคับบัญชากลั่นแกล้งย้ายเขาไม่มาฆ่าเราหรอกย้ายไปที่ไหนก็ถือว่าเราได้ไปเที่ยวที่ใหม่นะครับ
ประสบการณ์ชีวิต
ครับผมเจอมาตลอดการรับราชการนะครับเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราไม่รับสินบาทคาดสินบนเนี่ยเราเป็นแม้แต่ยศต่ำสุดคือสิบตำรวจตรี
ค่ะ
แล้วไปเจอ ผู้กระทำความผิดให้มีตำแหน่งใหญ่โตเลย แล้วเดี๋ยวนี้สังคมสื่อมวลชนเนี่ยเขาจะปกป้องคุ้มครองเราถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ แม้แต่สายตรวจมาเข้ามาที่สถานีเราเนี่ยไปเจอใครกระทำความผิดเขาจับ มีผู้ใหญ่โทรมาสั่ง เฮ้ยให้ปล่อยหน่อยนะนี่พรรคพวกกูนี่คนของผู้ใหญ่นะเด็กมันไม่ปล่อยไอ้นั่นติดคุกนะครับ
อืม
นะเนี่ยเป็นอาชีพที่ให้ความเป็นธรรมกับชาวบ้านได้นะครับเพียงแต่ว่า
อืม
หนึ่งเราต้องพอใจในเงิน